สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะเนาะวันนี้ก็มีได้ เนาะ พูดคำว่าเนาะเขาก็ยิ้มแล้ว คนข้างๆนะคะเนาะ วันนี้ก็มีได้ร้องไห้นิดนึงนะคะ หลังจากปล่อยคลิปวิดีโอของตัวเองไปเมื่อเช้านี้เนาะ พอพูดถึงคลิปวิดีโอเมื่อเช้านี้โมนาก็พูดถึงเรื่องคำขอบคุณ ที่ลูกของคุณตาฝรั่งนะคะ ลุงก็ขับรถวนแล้วมันทำให้โมนาเหมือนจะเวียนหัวเนาะเดี๋ยวลุงลงไปซื้อขนมปังแล้วโมนาก็พูดต่อเลยค่ะ ก็คือ ที่ร้องไห้นิดนึงคืออะไรร้องไห้ว่า ปล่อยคลิปตัวเองไปแล้ว เราก็นั่งซึมๆใช่ไหมคะก็คือปล่อยคลิปที่ว่าขอบคุณ ที่ว่าลูกชายของคุณตาฝรั่งขอบคุณ คณะแพทย์ที่ ดูแลแล้วก็ รักษาแกนะคะแต่แก ญาติพี่น้องเขาก็เข้าใจหนึ่งเขามีหลายโรค <coughs> ที่น่ากลัวนะคะก็เช่นโรคไตวายโรคหัวใจวายหรือว่าตามอายุคนแก่นะคะเนาะหลังจากนั้นมาโมนาก็ซึมๆไปหน่อยนึงลุงก็เลยถามว่าเป็นอะไรโมนาก็บอกว่าฉันมีความรู้สึก ไม่ดี รู้สึกไม่ดีที่ว่า เหมือนอดีตโมนาจะ ตั้งแต่ก่อนที่โมนาจะมาอยู่กับลุงฝรั่งคนใหม่โมนาก็ อันนี้เสียงสัญญาณว่าลุงเขาเดินไปไกลจากรถเพราะว่าลุงถือโทรศัพท์ไปด้วยนะคะก็เลยรถคันนี้มันก็เชื่อมกับโทรศัพท์ของลุงเนาะ หลังจากที่ ลุงคนเก่าเสียชีวิตอดีตสามีเสียชีวิตฉันไม่รู้เรื่องอะไรของเขาเลยคือเราไม่เคยได้คุยถึงประกันชีวิตถึงอะไรเลยโมนาไม่เคยคุยกับลุงคนเก่าเลยนะคะเรื่องประกันชีวิตเนาะ คราวนี้พอลุงคนใหม่มาโมนาก็เล่าให้เขาฟังว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเขามีประกันอะไรบ้างหรือว่าเขา ถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าเขาเป็นอะไรเรา จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยพูดกันตรงนั้นเลยนะคะโมนากับลุงฝรั่งคนเก่าไม่เคยพูดกันเลยเนาะพอมาลุงคนนี้ ลุงแกก็เลยพูดพอดีเราก็เลยนั่งอยู่ด้วยกันเราก็เลยพูดว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะก็คือหนึ่ง คำนี้เราก็ ถามว่าดีใจไหมก็เฉยๆนะคะเฉยๆนิ่งๆเนาะเพราะว่าเราผ่านจุดนั้น มาแล้วแต่ครั้นี้ก็อยากจะเอามาแบ่งปันกับสายฝอที่ว่า สามี สามีหรือว่าผู้ชายฝรั่ง อันนี้จะได้ทั้งไม่ใช่ได้อะไรนะคะคือเราไม่เสียหายอะไรระหว่างสายฝอทั้งขึ้นทั้งล่องสายฝอเป็นเมียหรือไม่เป็นเมียก็แล้วแต่นะคะผู้ชายฝรั่งคนไหนถ้าว่าไปเที่ยวประเทศไทย ถ้าว่าไปเที่ยวประเทศไทยถ้าเขามีประกันชีวิตหรือว่าประกันการเดินทางนะคะทุกคนไม่ต้องเดือดร้อนอะไรนะคะคือไม่ต้องทำอะไรคือกฎหมายเอกสารไทยเราก็ต้องทำตามเอกสารไทยเช่น ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลไปแจ้งความ เสร็จปั๊บก็ทำตามสเต็ปแล้วสำคัญที่สุด ผู้ชายฝรั่งต่างชาติทุกคน คนไหนที่ไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปเจ็บไปป่วยหรือว่าไปตายที่ประเทศไทย ถ้าเขาได้ซื้อประกันการเดินทาง ถ้าเขาได้ซื้อประกันการเดินทาง ให้คุณ เป็นคนโทรแจ้งสถานทูตที่ประเทศไทยแจ้งสถานทูตเดนมาร์กที่ประเทศไทยเนาะว่าผู้ชายคนนี้คุณก็เก็บเอกสารเขาไว้ก่อนหรือว่า ยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทางโรงพยาบาลจะเก็บไว้ไหมอันนี้โมนาไม่รู้แต่อันนี้เดี๋ยวโมนาเล่าให้ฟังของคืออันนี้ก่อนเดี๋ยวโมนาจะเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์เก่าของโมนา พอเหตุการณ์นี้ก็คือคุณเก็บเอกสารเขาไว้เลยหรือว่าเป็นไปได้ถ้าเขาป่วยเขาอะไรเงี้ยเก็บเอกสารเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนที่อยู่กับเขาเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ ยืนยันว่าแจ้งเหตุว่าเขาเป็นอะไรนะคะที่อุบัติเหตุเนาะหรือว่าเป็นอะไรเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่แจ้งเขาไปเลยหลังจากนั้น โทรไปที่สถานทูตนะคะสถานทูตเดนมาร์กในประเทศไทยแล้วสถานทูตเดนมาร์กในประเทศไทยเขาจะดำเนินการต่อทุกอย่างเราไม่ต้องจ่ายอะไรเลยถ้าเขามีประกันการเดินทางนะคะหรือประกันชีวิตอะไรต่างๆที่เขาเดินทางไปประเทศไทยส่วนมาก ร้อยทั้งร้อย จะมีประกันการเดินทางนะคะเพราะว่าตอนนี้การขอวีซ่าหรือว่าการไปท่องเที่ยวประเทศไทยเขาจะต้องมีประกันการเดินทางไม่อย่างมากมากสุดๆก็หลายอยู่นะคะพอกับค่ารักษาพยาบาลของเขาที่ประเทศไทยนะคะ ร้อยทั้งร้อยนะคะทั้งร้อยเนาะโมนาก็พูดอย่างนี้ดีกว่า80 80% 80% ต้องมีนะคะ หลังจากที่เราแจ้งสถานทูต เดนมาร์กในประเทศไทยแล้ว พูดเสียงดังลุงก็จะบอกว่าเธอตะโกนเสียงดังอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะโอเคค่ะคราวนี้พอหลังจากที่เราแจ้งสถานทูตเสร็จปั๊บสถานทูตเขาจะดำเนินการต่อคือ สถานทูตเขาจะโทรแจ้งในประเทศเดนมาร์กจะโทรแจ้งญาติเองนะคะ สถานทูตของประเทศเดนมาร์กเขาจะโทรแจ้งญาติเองว่าผู้ชายคนนี้ได้เสียชีวิตในประเทศไทย แล้ว สถานตำรวจแจ้งญาติพี่น้องเอง หลังจากนั้นตำรวจเขาก็จะดูชื่อ ผู้ชายคนนั้นหรือว่าคนคนนั้นที่ไปเกิดอุบัติเหตุหรือไปเสียชีวิตในประเทศอื่นๆ นอกจากประเทศเดนมาร์ก เขาจะโทรหาประกันการเดินทางที่ผู้ชายคนนี้ใช้สิทธินั้น แล้วประกันการเดินทาง เขาจะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าโรงพยาบาล ค่านำศพกลับ นำศพกลับเลยนะคะ เขาจะจ่ายทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ หรือว่าเป็นเกร็ดที่ว่าบางคนอาจจะช็อกว่าอุ้ยแฟนเราเสียชีวิตเราจะทำยังไงต่อแป๊บแป๊บแป๊บเราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรในการเดินทางนำศพกลับนะคะ เพราะว่าเขาจะมีประกัน แต่ประกันนั้นคุณจะต้องเป็นประกันที่ค่อนข้างจะแพงหน่อยนะคะ ค่อนข้างจะแพงเนาะแต่ทุกประกันส่วนมาก เขาจะรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาแบ่งปันกันว่าเรา สาวไทยอย่าพอเกิดอะไรขึ้นก็ให้ทำตาม step ไปเนาะคนต่างชาติยังไงยังไงก็ต้องโทรติดต่อสถานทูตนะคะเนาะสถานทูตในประเทศนั้นๆ แล้วเขาก็จะจัดการเอง เราก็เป็นแค่ ผู้ อยู่สุดท้ายแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจอะไรก็แล้วแต่ตามสถานการณ์เป็นละ step เป็น step ไปของประเทศไทยเรานะคะเนาะ
จะลืมสัญญา รักมาแล้ว รักคนผิดก็มีสิทธิ์ จะช้ำฝังใจจำเหมือนน้ำเหน็บเจ็บใจ เขาโชคดี พบชีวิตใหม่ เขาตัดไมตรีเยื่อใย หัวใจคมคืนไฟร้อน หลีกทางให้เขา รักเราแรกไกล มั่นใจ รักเพียงหนึ่งได้ซึ้งใจคน คิดทำไม หัวใจมองมนเพราะเกิดมาจนแสนจนเหลือทนเลยยอม หลีกทาง
Huset er ikke, tror jeg, jeg ved ikke, om det er så stærkt.
โอเค
Jeg tror ikke, du kan se ret mange.
Kamera.
Det er hav eller sne?
Det er sne, det der.
Okay.
Hagl, det er sådan nogle små kugler, som er fast med.
อืม
Ja.
ปัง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 
Ja, det er hagl.
โอ้ โอ้ my god.